สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ด แนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้เลขดับสิบบนสูตรที่สามนะครับเรามาแบ่งปันสูตรกันนะครับผมในส่วนของเอ่อแนวทางย้อนหลังสิบงวดผมจะทำให้ดูนะครับผมและก็สูตรในการคำนวณใช้หลักร้อยครั้งที่สาม สิบครั้งที่สามบวกสองคงที่นะครับผมร้อยสิบนะครับครั้งที่สามแล้วก็บวกสองคงที่นะครับหนึ่งธันวานะครับผม สอง สองเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกเก้า เก้า สี่หลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มาสิบหกธันวาครับเก้า แปด สิบเจ็ด เจ็ดบวก สองเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ สามหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับผมวันที่สามสิบธันวานะครับเจ็ด สองเป็นเก้าได้เก้าเป็นเลขดับออกหก สอง แปดหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขเก้า เก้าดับเก้าไม่มานะครับผมวันที่สิบเจ็ดมกราครับผมอ่าสอง สองเป็นสี่ สี่บวกเก้านะครับผมสิบสามได้สามเป็นเลขดับออกสาม เก้า ห้าหลักสิบเป็นเลขเก้าเลขดับเป็นเลขสาม สามดับสามไม่มานะครับผมวันที่หนึ่งกุมภานะครับผมแปด เจ็ด สิบห้านะครับห้า สองเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกสาม ศูนย์ เจ็ดหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับสิบหกกุมภาครับผมแปด สองเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสองได้สองเป็นเลขดับออกหก ศูนย์ สามหลักสิบเป็นเลขศูนย์เลขดับเป็นเลขสอง สองดับสองไม่มานะครับผมวันที่หนึ่งมีนาครับผมห้า สองเป็นเจ็ดได้เจ็ดเป็นเลขดับออกห้า สาม แปดหลักสิบเป็นเลขสามเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ดดับเจ็ดไม่มานะครับผมวันที่สิบหกมีนาครับผม แปด เอ่อแปด แปด สองเป็นสิบนะครับผมได้ศูนย์เป็นเลขดับออกสี่ สอง สองหลักสิบเป็นเลขสองเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ดับศูนย์ไม่มานะครับผมวันที่หนึ่งเมษาครับผมสาม เก้า สิบสองเอาสองบวกสองเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับออกสอง เจ็ด ศูนย์หลักสิบเป็นเลขเจ็ดเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ดับสี่ไม่มานะครับผมสิบหกเมษาครับผมเหมือนเดิมเลยสาม เก้า สิบสองเอาสองบวกสองเป็นสี่ได้สี่เป็นเลขดับ นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ